สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้โกอีฟพามา เลาะดูทุ่งนา พอดีน้องสาว มันแซมข้าวในนา ซึ่งน้ำพอยังต้นเล็กๆอยู่ ก็โดนปูกับหอย กิน ก็เลยต้องแหว่งๆอย่างนี้แหละครับ เสร็จแล้วตอนนี้ก็เลยต้องมานั่งแซมเดินแซมกัน ต้องหากล้าหา เอ่อ พันธุ์มานั่งแซมกันก่อน ก่อนอื่นต้องฝาก เอ่อ เอฟ ซี กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้โกอีฟด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
เหมาะน่ะ คู่เนี่ย โอ้โห
น้องๆกับป้าก็รีบกัน
เคยธรรมดา
รีบพากัน แซมข้าว เพราะกลัวช่วงบ่าย ฝนจะตกลงมา กลัวฟ้าจะรั่ว นี่ชีวิตชาวนาความลำบาก ลำบากแค่ไหนลองดูแล้วกันครับ ปุ๋ยก็แพง ข้าวราคาถูก น้องสาวบอกว่ามีนวัตกรรมใหม่ของการดำนา กำลังจะเทส เอ่อ นวัตกรรมของตัวเองให้โกอีฟดู <laughs> ต้องรีบวิ่งมาหากล้า เพื่อจะมาแซมให้ดูว่านวัตกรรมของตัวเองสุดหรูแค่ไหน นั่น ป้าบเข้าไป นี่ <laughs> คิดเองทำเองใช้เอง นักเลงพอ <laughs> อบต.โคกตะแบกครับ <laughs>
เขาทำอะไรนี่ ดำนาอะไรนี่ <laughs> จิ้มข้าว <laughs>
นี่ คือพันธุ์ข้าว เป็นกล้านะครับ กล้าพันธุ์ข้าว ที่เมื่อวานนี้ทั้ง เอ่อ น้อง พวกน้องไปหาซื้อพันธุ์กล้ามาจาก เอ่อ ถนนหัก กับ เอ
อยู่ไหน เอามาด้ว่ย
อ อะไร บ้านป้านองครับ อ่า ตอนนี้ป้าก็เริ่มเสร็จงานแล้วขึ้นมาจากนาแล้ว
ได้อะไรนะ
ไปหาข้าวกินกัน นี่ ดูวันนี้จะมีอะไรกิน เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ สงสัยจะได้เมนูเด็ด <laughs> หลานชายปอกมะละกอรอแล้ว เมนูเด็ดของเราไม่ขาดไม่ได้นะครับ ขาดไม่ได้ ส้มตำบักฮุง ตำปลาร้าต้องตำปลาร้าด้วย เดี๋ยวใครจะเป็นคนตำ เดี๋ยวเรา
พอเราถ่ายทางนี้มันก็จะไปทางนู้นอีกเลย มีคนเดียว รอดิ <laughs> พอเราถ่ายทางนี้มันก็จะไปทางนู้นอีกเลย มีคนเดียว รอดิ <laughs> แล้วไปกดติดตาม เอ่อ
เผื่อดังในช่อง
เออ ไป ไปถ่ายกดติดตามพี่ชายแกด้วย
เผื่อฮอต ไหนมะนาว
เพื่อนอ่ะ โอ้คนหมดแล้ว
มาเอา
พอแล้วเนาะ
เต็มมา
ปาด
พอแล้ว
มันจนอยู่กับไอ้คนถ่ายเนี่ยนะ อืม นางน้อยบอกว่ามึงจะยุ่งอะไรกับกู <laughs> ปรากฏวันไหนเสร็จดีตอนนั้น ได้อยู่แหม พี่ทำอะไร
กับน้องชาย เสี่ยเสกไก่ชน แห่งเมืองตะแบกซิตี้
ฮะ
ผู้ขนานนาม
หอมอะไร
<laughs> เออ คนละมุมยังใจจดใจจ่ออยู่กับโทรศัพท์ครับตอนนี้
มันไม่รับกินแล้ว
ห้ามพูดห้ามคุย
ข้าว ปกติต้องใช้ยา ยาป้าย ยากระปุก ใส่ขึ้นถุง แป๊บหนึ่งเด้อ
เสี่ยเปาครับ เสี่ยเปา เสี่ยเปานั่งทำอะไรอยู่ <laughs> ไม่พูดไม่จา เล่นโทรศัพท์อย่างเดียว มาครับ เอฟ ซี มากินข้าวด้วยกัน ตอนนี้ก็ตั้งวงล้อมกันแล้ว มาชิมส้มตำยายน้อย ยายอ้อม <laughs> ว่าจะอร่อยกันแค่ไหน
อร่อย <laughs> เทแก๊สบอก เปาอร่อยไหมเปา <laughs> สังเกตคนตำ <laughs> หลังจากเอ่อเทน้ำตาลทิ้ง มัวเหนื่อย <laughs> เออมันต้องมีฉากโยโยนลงน้ำด้วยมันไม่ค่อย อืม อืม ลำบาก เดี๋ยวกรรชัยชวนไปอีกโน่ เรียนเชิญไป <laughs> โอ้ยมาชิมส้มตำโอ้ย <laughs> อืม แกไปชิมไป
โกอีฟก็อยากให้เห็น วิถีชาวบ้าน วิถีลูกทุ่ง วิถีชาวนา
อืมดูหน้าเลย
จะทุกข์ยากแค่ไหนก็ไม่รู้จักหรอกครับ แต่พวกเราก็อมยิ้มได้ หัวเราะกันได้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโมโหเมีย
กินข้าวอิ่ม นอนหลับ
อืม
ปุ๋ยจะแพง น้ำมันจะแพง เราก็ต้องทำนากันต่อไป นี่คือวิถีของเรา เราหยุดมันไม่ได้ครับ
เออ ชิมใหม่ดิชิมใหม่ดิอร่อยเปล่า อืม อืมแซ่บบ่แซ่บ อืม
ก็ กินอิ่ม ก็พูดคุยกันก่อนจะแยกย้ายทำงานกันต่อนะครับ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้โกอีฟก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อน อยากให้ดูบรรยากาศของ เอ่อชาวบ้านชาวบ้านนะครับ
น้องเซนก่อน
วิถีกทม กลางทุ่งมหานครของเรา
<laughs> ไม่ใหญ่เลย
ก่อนจากกันไปสำหรับ อี พี นี้ ก็เช่นเคยครับ ขอฝาก เอ่อ เอฟ ซี หน่อย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้กำลังใจ เพื่อให้โกอีฟได้ทำคลิป ต่อไปนะครับ แล้วก็ขอให้กำลังใจเยอะๆ เพราะตอนนี้ยังนิ่งอยู่เลยนะครับ <laughs> ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามโกอีฟไว้ด้วย สวัสดีครับ
ไป ชีวิตมันอาภัพครับ เด็กน้อยคนนี้ เกิดมาพร้อมกับความไม่สมประกอบของร่างกาย <laughs> ยังตัดเป็นอยู่ใช่ไหม?